สวัสดีค่ะ วันนี้ปู่สัมฤทธิ์ เจ้าของต้นว่านไพรดำ <laughs> จะเจิมรถสามล้อเครื่อง ให้กับ ลูกชาย เดี๋ยวลูกชายจะขี่ รถซาเล้งเก่าแล้วก็เลย เอา สามล้อเครื่องใหม่ เจิมสามล้อเครื่องใหม่นะคะ วันนี้ ถ้า ใครสนใจ ถ้าออกรถใหม่ ถ้าใครสนใจอยากให้ปู่สัมฤทธิ์ เจิมรถ ใหม่ให้ ก็โทรมาเลยค่ะ โทรมาถามดูสอบถามว่า เจิมยังไง เจิมแล้วเป็นยังไง เจิมแล้วก็เฮงเฮงรวยๆโชคๆหมานๆ ขี่ไปไหนก็ตลอดปลอดภัยนะคะ ถ้าใครได้ให้ปู่สัมฤทธิ์ เจิมให้ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่ ถ้าปู่สัมฤทธิ์ได้เจิมให้ ก็ดีหมดทุกรถค่ะ เนี่ยปู่สัมฤทธิ์จะเจิมให้ อันนี้เป็นรถอยู่บ้านนะคะ เป็นรถอยู่บ้าน รถสามล้อเครื่องนะคะ เพิ่งออกมาใหม่ ออกมา ได้เขามาส่งได้หลายวันแล้ว ไฟบ่ อันนี้ขันน้ำมนต์ ถ้าใครตาดีก็ได้นะคะ ดวงดี แต่คนพูดอยู่นี่น่ะ มองไม่เห็นสักตัวเลยค่ะ <laughs> ขันน้ำมนต์ที่ปู่สัมฤทธิ์ทำ คนพูดอยู่เนี่ยมองไม่เห็นนะคะ นี่ ขี่ไปไหนก็ให้ตลอดปลอดภัย ให้มีโชคมีชัย มันยาวเอาสามรอบแล้ว <laughs> ไม่โค้งไว้บ่ตา มันยาว สีแดงแรงฤทธิ์ ถูกกับแพงก็ต้องเอาแดงไว้ก่อนนะคะ เอาสามล้อเครื่องเผื่อจะไปไหนมาไหนให้มันได้สะดวกสบาย รถลูกชายออกมาก็ให้พ่อเจิมให้ ออกมาได้หลายวันแล้ว เขาทำหลังคาสูง ก็เลยไปตกแต่งใหม่ แล้วก็เพิ่งเจิมวันนี้ค่ะ ตกแต่งหลังคาใหม่ เพราะว่ามันทำไม่ถูกใจคนขี่ เราบอกทำแบบหนึ่งมันก็ทำแบบหนึ่ง ทำแบบสูงมากเลยค่ะ ตัดออก ตัดออกประมาณ 20 เซน ตัดออก 20 เซนพี่น้อง คือเบิ่งตัดออกแล้วนี่ เลยได้ความสูงส่ำนี้ขนาดตัดออกแล้ว 20 เซนพี่น้องยังสูงอยู่ มานี่ผู้สิขี่นี่จั่งบ่สูงบาดทีนี้เฮ็ดหลังคาให้หนูสูงแบบจนเหี่ยวแหมพี่น้อง มันนี่หากะตกแต่งใหม่แล้วก็เลยให้ปู่สัมฤทธิ์เจิมให้จ้า ถ้าลูกหลานใครออกรถมาใหม่ มาให้ปู่สัมฤทธิ์เจิมได้นะคะ ลูกหลานเราออกมาแล้วขี่สะดวกสบาย เป็นสิริมงคล ต้องเจิมก่อนนะคะ เจิม ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่เราก็ต้องเจิมนะคะ เจิมหมดทุกคันอยู่บ้าน เจิมเองเลย